สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกทุกท่านครับเดี๋ยววันนี้เราเป็นอีกหนึ่งวันนะครับวันนี้ได้คอร์ดมานิดนึงนะครับ วันที่แปดเดือนสี่ปีหกแปดครับสองทุ่มสองนาทีนะครับ วันอังคาร เอ่อเมื่อวานชุดนี้เรารีวิวไปแล้วนะครับแต่วันนี้เดี๋ยวเรารีวิวเอ่อซ้ำนิดนึงครับเพราะว่ามันจะสุกมากขึ้นนะครับเพื่อเทสเนื้อกันนิดนึงนะครับ ก็จะมีเพิ่มเติมนะครับเป็นหมอนทองอันนี้ของที่สวนนะครับแล้วก็มีอีลวงนะครับ มีเหลืองขมิ้นนะครับมีหลินลับแลนะครับแล้วก็
ลิ้นจี่
ทองลิ้นจี่ ทองลิ้นจี่ครับสวัสดีเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะครับลุงหมูฝากสวัสดีเพื่อนสมาชิกหน่อยครับ
สวัสดีครับผมลุงหมูครับอ่าคืนนี้มีห้าสายพันธุ์นะครับมีหมอนเพิ่มหมอนเพิ่มอีกหนึ่งสายพันธุ์
ครับ ครับ
แต่เป็นหมอนสวนลุงเองนะ
อ่า
อ่าลูกนี้มัน มันมีหนอนเจาะหน่อย
อ่า
ลุง
ไม่ไม่ถึงเนื้อหรอ
ไม่ถึงเนื้อแต่ลุงเลยไม่ขายเอาไว้รีวิว
อ่า
หมอนที่สวนที่ตัดไปชุดที่แล้วตัดไปวันที่สี่อ่ะ
ครับผม ครับ เอาเลยครับเราเริ่มเลยดีกว่า
ครับ
อันไหนก่อนดี
ก็เอาลูกที่แก่ๆแล้วก็ได้เอาก่อนเนี่ยเดี๋ยวก็เดี๋ยวหมอนใต้นี่
แกะมาก่อนเลยครับเนี่ยมา ทองลิ้นจี่ครับ
ทองลิ้นจี่ก่อน
ทองลิ้นจี่ก่อนเลยเปิดเลย
เพราะว่าอ่าเมื่อวานสุกยังยังไม่ค่อยนิ่มอ่าวานมันสุกหามาเนี่ยนี่สุกแล้วนิ่มแล้ว
แต่มันอร่อยแล้วนะเมื่อวานนะครับ
แต่เมื่อวานหวานอร่อยแล้ว
หวานแล้วนะครับวันนี้เรา
อืม
จะกินระยะที่เรียกว่าสุกมากขึ้นกับพันธุ์ทุเรียนทองลิ้นจี่นะครับเพื่อสมาชิกทุกท่านอยู่กับเรานะครับสวนลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้ในค่ำคืนที่สองนะครับ เป็นชุดเดิม ก็อย่างเมื่อวานบอกแล้วนะครับว่าเดี๋ยวเราจะแกะวันนี้หนึ่งวันเพราะว่าเพื่อ เทให้มันรสชาติมันนิ่มขึ้นนะครับจะได้ดูว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ
อืม
สีดีขึ้นนะ
ดีดีขึ้น
สีดีขึ้นนะสีเนียนขึ้น
เดี๋ยว เดี๋ยวไอ้ภูหนึ่ง
นะครับสีเนียนขึ้นกับทองลิ้นจี่นะครับก็เป็นหวานหวานเนียนกลมกล่อมเลยเมื่อวานนะครับ
อืม
ทรงลูกเนื้อทรงลูกเขาเหมือนลูกลิ้นจี่นะครับเมื่อวานก็
ตรงมันตรงนั้นจี
สีเหลืองนวลๆนะครับอันนี้ต้องบอกว่าเต็มๆเลยนะ
อืม
ถือว่าสวย ร่อนอยู่นะ ร่อนอยู่นะครับ สวัสดีเพื่อนสมาชิกนะครับอยู่กับเราสวนลุงหมูต้นไม้เราอยู่ที่เอ่อ ตำบลแก่งหางแมวอำเภอแก่งหางแมวจังหวัด จันทบุรีครับอยู่กับเราครับที่จังหวัดจันทบุรีนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าเพื่อนสมาชิกตอนนี้อยู่จังหวัดอะไรกันบ้างนะครับก็วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันที่ เอ่อกิจกรรมเราเยอะมากนะกิจกรรมเราเยอะมากนะครับ ก็มีหลายกิจกรรมนะครับวันนี้ก็ไป ไปร่วม ไปร่วมที่ศาลามาเหมือนกันนะครับศาลาการเมือง อ่ากับสมากับทางเหียนะครับ อ่ะ เรามารีวิวทุเรียนดีกว่าวันนี้นะครับ ทองลิ้นจี่ เป็นแบบนี้แหละ นะครับ ต่อไป โอเค นะครับ เอาเลยครับ ผ่าก่อนใช่ไหม
อืมอ่าแล้วล่ะจะให้เห็นเนื้อชัด
เห็นได้ชัดๆต่อไปครับต่อไปหลินลับแลหลินลับแลนะครับ
ๆหวานอร่อยนะสุกกำลังดี
อ่าสำหรับ
วันนี้สุกเพิ่มอีกนิด
เมื่อวานสุกกำลังดีนะวันนี้ก็สุกอีกหนึ่งวันอ่ะผ่านไปอีกผ่านไปอีกยี่สิบสี่ชั่วโมงอ่ะนะครับผ่านไปอีกยี่สิบสี่
แต่หลินเนี่ยหลินงอมงอมก็อร่อยอร่อย
ใช่เป็นทุเรียน หวานอร่อยอ่ะนะครับหวานอร่อย เดี๋ยววันนี้จะแกะให้หมดนะครับเพื่อเทสเนื้อสำหรับวันนี้นะครับถ้าเพื่อนสมาชิกดูวันนี้แล้วงงๆแนะนำให้ดูไลฟ์เมื่อคืน
อืม อันนี้สุกเต็มที่แล้วฮะ
อ่าให้ดูไลฟ์ไลฟ์เมื่อวานให้ดูไลฟ์เมื่อวานนะครับแล้วก็กลับมาดูไลฟ์นี้ก็จะเข้าใจมากขึ้นนะครับว่าทำไมเพราะอะไร
สุกอันอันนี้สุกเต็มที่ อันนี้สุกเต็มที่แล้วสุกเหลืองแล้ว
เหลืองละสีสีเข้มขึ้น
ใช่สุกก็คือเปลือกเปลือกเหลืองมาแล้วอันนี้สุกสุกเต็มที่แล้ว
อ่าสีเข้มขึ้นนะครับนี่
อืม
อย่างที่บอกนะครับหลินลับแลเนี่ยเนื้อเขาจะเรียวๆอย่างเงี้ยนะครับแต่เม็ดเขาเล็กเม็ดลีบนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย หลินลับแลก็จะเป็นทุเรียนที่ถือว่าเป็นทุเรียน เนื้อมาก เนื้อมากครับอ่ะหลินลับแล
อ่าในห้องดู
ต่อไปครับ เหลืองขมิ้น เหลืองขมิ้นลูกนี้ครับเมื่อวานอร่อยมากสีสวยด้วยนะครับ ลูกมินิหน่อยนี่ดูสีเมื่อวานนี่ครับ ก็ถือว่ายังแห้งอยู่นะ
เนื้อยังดีเนื้อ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 ยังดีคุณภาพดีมากดูเนี่ยงอมนี่สุกเต็มที่แล้วเอาวานสุกกำลังดี
เบิก ครับ
เออนี่สุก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 แกะ
สุกยาละนะครับ
เอาไว้ไว้พรุ่งนี้คืนก็แตกละ ไอ้คืนพรุ่งนี้ก็ตูแตก
อ่าเพื่อนสมาชิกเข้ามากันเรื่อยๆนะครับ
ก็เล่าเหตุการณ์ไปเลยทุเรียน
โอเค วันนี้ลุงหมูไปศาลาว่าการเมืองเป็นไงบ้างครับ
ก็ไม่เป็นไงครับ
อืมรวมพลัง
ลุงปะ
รวมพลัง เป็นเป็นแค่ไปรวมพลังชาวสวนรวมพลังชาวสวนระยองจันทร์ตราด
เพื่อชาวสวน
อ่า
อืม
นะครับ ไปยื่นหนังสือนะ
เนี่ยพี่ยื่นตัวถึงนะ
ไปยื่นหนังสือนะครับ
เออ
รายละเอียดดูในคอมเมนต์ดูที่โพสต์
เออ
เพราะว่ามันถือว่ามันเข้าดาวที่พอสมควรครับในเรื่องของการตรวจแลบนะครับในเรื่องของการสวมสิทธิ์นะครับเพราะว่าตอนนี้ต้องบอกว่าตอนออกเนี่ยมันทุเรียนมันไม่ได้เยอะแต่ไม่รู้ทำไมมันถึงมีทุเรียนออกเป็นเป็นตู้ๆอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็เรื่องของ แลบที่ถูกปิดแล้วก็แลบของการจำนวนแลบที่ไม่มากพอที่จะผลผลิต โดยเฉลี่ยตอนออกก็อยู่ประมาณสักแปดร้อยตู้นะครับแต่แลบแลบมันก็จะได้ไม่ถึงอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องที่ ค่อนข้างเร่งด่วนนะครับก็เลยมีรวมพลังชาวสวน ทุเรียนตะวันออกนะครับไปเมื่อเช้า เก้าโมงก็ไปมาเหมือนกันนะครับไปนั่งไปยืนฟังเขาดูนะครับแล้วก็ไป ไปแสดงพลังนะครับแสดงพลัง ไม่รู้จะเป็นไงบ้างนะ แต่ว่าขอให้ดีนะครับ อันนี้คือพันธุ์ทุเรียน อีลวง เนื้อมันใหญ่จริงนะ
อืมลงมันใหญ่
โอ้มันใหญ่เนาะ
วันวันกรอบกรอบเมื่อวานยังมีรสกรอบๆแต่วันวันนี้นิ่มแล้ว
นิ่มแล้วนะ
อืมอันนี้นิ่ม
แค่พูเดียวก็พัง
ติดอีก
อืม
ไม่เป็นไรครับ อันนี้ลูกใหญ่
อันนี้เพิ่ง
ลูกต้องบอกว่าลูกนี้ลูก
วัน
oversize นะ
อ่าอันนี้วันอันนี้เพิ่งสุกนะครับ
เพิ่งสุก
เพิ่งสุกเริ่มเพิ่งจะเริ่มนิ่มแต่ยังมีกรอบอยู่หน่อย
อ่า
ยังสุกไม่เต็มที่นะฮะ
สุกไม่เต็มที่
อืมแต่เมื่อวานมันมัน
ผมว่าอร่อยแล้วล่ะผมว่าอร่อยแล้ว
มันกรอบ อืมเมื่อวาน
มันเป็น oversize ละไซส์นี้นะครับ
อ่าวันวันกรอบ
ไซส์นี้น่าจะเจ็ดโลได้แล้วมั้งเนี่ย
อืมถึงถึงเจ็ดโลลูกนี้
น่าจะเจ็ดโลได้นะดูคุณดูเพื่อนสมาชิกดูลูกอื่นนี่ลูกนี้โอ้โหนะครับแต่เนื้ออร่อย
เนื้อดีมาก
แต่เนื้อดีลูกใหญ่เนื้อดี นะครับ ไม่ต้องแกะก็ได้ครับอ่า
เออนั่นแหละ
อ่าปล่อยไว้ก่อนนะครับไปหมอนแล้วดีกว่า
อันนี้หมอน
อันนี้นะครับหมอนทองนะครับหมอนทองเป็นลูกที่ จริงๆก็อยู่ในชุดที่ขายแหละนะครับแต่ลุงหมูเห็นเป็นมีหนอนหนอนเจาะ
หนอนด้นหนอนด้นผิวหน่อย
หน่อย หนอนด้นผิวหน่อยมันก็จะไม่ได้ราคา
อืมขายไม่ได้
ไม่ได้ราคาก็เลยเก็บไว้กินเองดีกว่านะครับ ทุเรียนเขาก็จะมีเรื่องเอ่อการ คัดนะครับผิวสวยเปลือกสวยอะไรพวกนี้นะครับอันนี้มันหนอนมันด้นหน่อยนึงแต่ไม่ได้เข้าเนื้ออะไรนะเพราะฉะนั้นเวลาขายราคามันจะหายไปแบบ เยอะมากนะครับหายไปเยอะมากก็ เอามารีวิวเอามากินกันครับง่ายๆนะมันมีแค่ลูกเดียวนะครับที่ที่มีปัญหาก็คือลูกนี้ ก็เลย กินได้ <laughs> กินได้ หมอนทอง ของทางสวนก็ทยอยนะครับแล้วก็เดี๋ยวน่าจะตัดชุดใหญ่กันนู่นปลายเดือนปลายเดือนต้นเดือน ปลายเดือนต้นเดือนหน้ากันเลยนะครับ อ่ะ
ไปกระเป๋ามาใหม่นะ
<laughs>
อืมสะพายติดมาแล้ว
เพิ่งกลับมา
เพิ่งกลับมายัง
เพิ่งกลับมาเนี่ยเรียกว่ายังไม่ไม่ไม่ปลีกตัวเลยมามาช้อมยูนิฟอร์ม
ไม่นั่งเลย
<laughs> มาครับ
ดับเครื่องปิดประตู
หมอนทอง
ออกมาต่อ
สวนลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้เองอ่าวันนี้หมอนทองที่สวนเราเอง
นี่ครับมันเป็นหนอนแค่นี้เห็นไหมเนี่ยหนอนกินผิวแค่นี้เขาก็ไม่เอาแล้วเนี่ย
เนี่ย หนอนกินผิวหน่อยเดียวเองเนี่ยเขาเขาก็เลยแบบ
นี่ไงเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
อันนี้อันนี้อันนี้ให้ดูหนอนหนอนด้นหน่อยเดียวเนี่ยหนอนด้นหน่อยเดียว
ดูเนี่ย เขาก็ไม่เอาละ
มันก็ไม่ได้เข้าเห็นไหม
อืม
ใครจะรู้อ่ะ
แต่เวลา เวลาขายมันไม่ได้ไง
ไม่ได้มันเป็นเป็นจากจากจากโลจากโลสองร้อยเหลือแปดสิบเหลือหกสิบบาทอะ
ไม่ได้ไง เออมันตกเยอะอะ
ตกแยะ
แต่ดูเนื้อดิ
อืมเนี่ยเนื้อ
เออตรงนี้เห็นเนื้อไหม
อืม
เนื้อเนี่ยโคตรดีเลย
เนี่ยเดี๋ยวดูให้ไหม
เนื้อโคตรดีเลย
เนี่ยเห็นเนื้อไหมอืม
เนี่ย
สุดยอดไป
สุดยอดแต่กินหมอนก่อนเลยมั้ง
อืม
<laughs> เรากินหมอนก่อนเลยดูหมอนลุงหมูป้าตุ้ยนะครับก็สีเนียนนะเห็นนะ
อืม
อ่านี่โอ้ยอันนี้มันได้เลยเนี่ยระยะนี้เลย
ไม่ดีไม่ดี
ใช่ดีอ่ะ เดี๋ยวเราเริ่มกันเลยครับเดี๋ยวเราเริ่มกันเลยสวัสดีเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะครับอยู่กับเราสวนลุงหมูตุ้ยพันไม้นะครับก็ ทยอยรีวิวนะ ช่วงนี้รีวิวน้อยหน่อยนะครับเพราะว่าทุเรียนก็ยังไม่ค่อยจะออกกันนะครับปีนี้ล่าปีนี้ล่าล่าไม่พอน้อยด้วยน้อยด้วย อ่ะ เราเริ่มที่ เอ่อ
ได้แล้วอะไรเลย
มา ทองลิ้นจี่
เอาลิ้นจี่เลย ระยะสุก
ระยะสุกนะ
อืม
อ่า
อืมนี่เนื้อ
ขอพูงเลยแล้วกัน ขอเม็ดหนึ่งเลยแล้วกัน
อืม
เลยเป็นเม็ดไปเลยค่ะ
ผมขอเม็ดหนึ่งเลยแล้วกันนี่นะครับอันนี้เขาจะเม็ดโตหน่อยนะ
แล้วก็ก็ตัวนี้หนึ่งแต่เนื้อเนื้อดีแต่เม็ดไม่ป่ง
อืม เป็นครีมครีมแน่นๆนะครับ
อืม
อืม เส้นใยเส้นใยไม่มีหวานฉ่ำๆเม็ดโตหน่อย
อืมหวานฉ่ำแต่ค่อนข้างโตนิดนึงแต่เนื้อดี
อืม แล้วเย่
นะลูกค้า นี่
โตหน่อยนะครับ
ฉ่ำแบบละลายในปากเลยอ่ะ
ไปทำพันธุ์ได้
ฉ่ำแบบละลายในปากเลย
อืม
หวานเจี๊ยบฉ่ำเจี๊ยบอ่ะหวานฉ่ำเจี๊ยบ
อืม
นะ
อืมเห็นมันหวานเลย
กินแล้วมันเรียกน้ำลายอ่ะ
อืมเนื้อ
นี่เป็นเป็นพันธุ์ที่กินเรียกน้ำลายนะเขาเรียกว่าออเดิร์ฟ
พอสุกนิ่มแล้วหวานดุดๆขึ้นไปเยอะเลย
เออเรียกพันธุ์ออเดิร์ฟเลยกินแล้วแหมน้ำลายสออ่ะเอางี้ดีกว่าหวานน้ำลายสอ
อืม
น้ำลายสอจริงๆนะครับอันนี้
อืม
กินดีด้วยนะ เดี๋ยวอีกสักอันนี้
อันเพลินนะโอ้โหเม็ด
กินดีกินดี
ปูมีหลายเม็ดนะครับ
เป็นแบบเม็ดต่อเม็ดนะ
เนื้อสองเม็ด
เม็ดต่อเม็ดนะ เป็นดี
เป็นทุเรียนทานเล่นทานเล่นมันเพลินอร่อยแล้วอร่อยด้วยรสชาติดีด้วย
อืม เรียกน้ำลาย
อืมเรียกน้ำลายเลยอืม
เรียกน้ำลาย คือน้ำลายคุณกินแล้วเนี่ย น้ำลายสอเลยอ่ะ พร้อมที่จะกินพันธุ์อื่นเลยอ่ะพร้อมที่จะกินพันธุ์อื่นเลย กินดี รสชาติดี นะครับครีมเหนียวละมุนแน่นๆ เนื้อเนียนๆมีความเหนียวนะแต่ไม่ได้เหนียวจัดขนาดนั้นนะได้เหนียวได้เหนียวอยู่ ต่อไปครับ หลินเลยไหม
อืม
หลินของกินเลยนี่หลินก็จะเป็นแบบนี้เป็นแบรนด์นี่เป็นแบรนด์
งอมแล้วมั้ง อืม
นี่นะครับหลินลับแล
งอมแต่เนื้อยังแห้งอยู่
โคตรอร่อยอ่ะ หลินก็คือหลินเนี่ย
บนแบนแต่โอ้โหมีแต่เนื้อนะ มาชิมดูว่า
ดูเม็ดดูเม็ดดูเม็ด
ปูแบนจริงแต่มีแต่เนื้อ
ผมขออนุญาตขอเสียมารยาทนะดูเม็ดที่ผมกินนะ
อืม อืม
เห็นไหม เล็บเนี่ยโอ้โหเม็ดเล็กมากนะครับผมบอกทุกขั้นเสมอแล้วว่าหลินลับแลเนี่ยอย่ามองว่าเป็นภูกระดูกนะ เพราะว่ามันเป็นทุเรียนเม็ดลีบเล็กมากๆเพราะฉะนั้น มันเป็นทุเรียนที่เรียกว่าทุเรียนเนื้อเยอะเห็นไหม สังเกตว่าอันนี้อมๆใช่ไหมอันนี้อมๆนะแต่ไม่โตหน่อยแต่นี้ดูเรียวนะถึงไม่แค่เนี้ย
อืม อืมอืมอันนี้
ถือว่าเป็นทุเรียนเนื้อเยอะนะ ไม่ต้องถือถือมันเป็นทุเรียนเนื้อเยอะ
ติดเปรี้ยว
อันนี้หวานเข้มข้นมาก
อืม
อื้อหือ
แต่อร่อยอ่ะลองมันมีเปรี้ยว
อืมคนมา
เดี๋ยวแรกไม่ต้องพูดถึงนะครับมันมันมันเป็น ทุเรียน ทุเรียนประจำจังหวัดอยู่แล้วนะครับหลงหลงลับแลหรือลับแลเนี่ยมันมันชื่อมันเป็นการันตีตัวมันเองอยู่แล้ว เหลืออย่างเดียวทำให้อร่อยหมายความว่า ตัดให้มันได้เปอร์เซ็นต์อ่ะ
อืม
มันอร่อยหมดแหละนะครับแล้วก็เลี้ยงให้มันดี
แต่วันศุกร์หน่อยลิ้นอ่ะ
อืมอ่าหลายวันหน่อยนะเพราะเนี่ย เพื่อนสมาชิกก็ได้ของที่สวนไปเยอะนะครับก็รอนิดนึงนะรอรอหน่อย
อูเนี่ย
เพราะเราไม่ได้ป้ายยาไป
ลิ้นลิ้นลูกนี้อาทิตย์ฝ่าแล้ว
เออเ
เกือบสิบวัน
อืม
พราะฉะนั้นเพื่อนสมาชิกที่ได้ของที่สวนไปรอนิดนึงนะเพราะ
ลิ้นต้องรอหน่อยมันจะสุกช้าหน่อย
เพราะเราไม่ได้ป้ายยาไปนะครับก็รอกินเนี่ยรอรอสุกแล้วกัน
อืม อืม
รอสุกแล้วกันใจเย็นหน่อยแล้วกัน
ถูกแล้วอร่อยมาก
สีมันไม่เข้มอยู่แล้วสีมันก็จะอ่อนๆอืม
อืมใจเย็นหน่อยแล้วกันถ้าคุณใจเย็นก็ใจเร็วก็แพ้ไปผมบอกเงี้ยใจเร็วก็แพ้ไปกินทุเรียนต้องใจเย็นนิดนึงรอนะครับรอนิดนึงอ่ะ ต่อไปครับ เหลือง เหลืองขมิ้น แหมสีมัน
สีอันนี้สีเข้มหน่อย
สีเข้มแล้วหวานหวานเข้มเลยนะ
เออแล้วเนื้อร่อนด้วยร่อนจากเม็ดเนื้อไม่ติดเม็ด แบบแบบลิ้นก็เนื้อไม่ติดเม็ดเนี่ยเนี่ย เนื้อร่อน
หวานเข้มหวานคือความหวานของเหลืองขมิ้นเนี่ยมันเป็นหวานแบบ เหมือนเมื่อวานอ่ะ
หวานหอมอ่ะมันเป็นหวานหอม
หวานหอมเนื้อ
นะหวานหอมนิ่ม
ด้านนอกมีชั้นฟิล์มนะด้านนอกมีชั้นฟิล์ม เส้นใยมีนะครับจะเป็นครีมเนื้อแน่นๆและ
โอ้วันนี้หวานดุดัน
ความหอมมันจะติดตรงกระลูกกระเดือกคุณอะตรงคอเวลาคุณกลืนอะ
วันนี้วันนี้หวานดุดันมากเลย
หวานกับเมื่อวานหวานเมื่อวาน กินแล้วมันหอมติดคอเลยมันแอบตรงลูกกระเดือกเนี่ยตรงช่วงเนี้ยมันรู้สึกได้เลยว่ามันหอมอยู่ตรงเนี้ย
อร่อยมากเลยวันนี้อร่อยมาก
อืม
นิ่มหน่อยแต่อร่อย
ดูไหม ผมเห็นลูกแค่นี้แต่เม็ดแค่นี้เองไง
อืม
แต่เม็ดใหญ่กว่าเม็ดใหญ่เธอเอาลินนะ
กระดาษในกล่องพ่อหยิบดาน
กินดี
ไม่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 ไอ้ที่กองอยู่อะไอ้ที่กองในลังอะกระดาษอะ
ต่อไปครับ
ถุงมือ
ต่อไปต่อไปต่อไป
ในลังอะ
อะไรอ่ะ อ๋อกระดาษเช็ดมือ ต่อไปครับอีลวง เอางี้
นี่
ต้องงัดหน่อยนะ
ต้องงัดหน่อย
ไม่ต้องไม่ไม่ผ่าตรงนี้ผ่าตรงนี้
งัดหน่อย
เพราะมันเพราะมันสุกไม่เต็มที่ยังยังสุกไม่มันยังนิ่มไม่หมด
เพิ่ม ผ่าตรงนี้เนี่ย นี่
อย่างนี้ไม่หมดลูกมันใหญ่ไง
เดี๋ยวยัง ลูกมันใหญ่
ลูกมันใหญ่มันก็สุกไปทั่วอยู่แล้วต้องรอใจเย็นอ่ะอันนี้แต่ด้วยความที่เราจะกินรีวิวอะนะก็ผ่าไปเลย
กำลังอร่อยแล้ว
กำลังอร่อยเหรอ
ใช่
อ๋อไม่
เนี่ยอร่อยเลย
ไม่รู้อ่ะผมยังไม่ได้กิน แต่ <laughs> ข้างๆก็แอบกินละข้างๆแอบกินละ ดูหมูผ่านนิดนึงนะครับ อีลวงลูกนี้ไม่ลวงเลยใหญ่ชัดเจน <laughs> ลูกนี้ใหญ่มากเป็นไซส์พิเศษเลย นะครับ ไซส์พิเศษเลยแต่แต่เนื้อเนี่ยเมื่อวาน test แล้ว
เนื้อดีมาก
เนื้อดีเนื้อดี
รสชาติดี
เดี๋ยวคืนนี้คืนหนึ่งที่มันจะนิ่มขึ้นนะครับนิ่มขึ้น ก็น่าจะจบที่คืนนี้นะนะเดี๋ยวก็รอรุ่นใหม่ละนะครับรอบหน้าเดี๋ยวดูว่าจะมีพันธุ์อะไรบ้างนะ
อืม
โอ้ยโอ้ย
โอ้เนื้อเยอะจริงเนื้อเยอะ เนื้อเยอะจริง
มันจะโดดหนี
อ่ะ
ลำบากเนี่ย
อ่ะผมสักหน่อยเลยแล้วกัน
อืมหวานเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบเลยเหรอ ผมสักหน่อยแล้วกันโอ้โหไม่หน่อยนะ
อืมหวานเจี๊ยบจังเลย
แค่เม็ดนี้ก็เต็มที่แล้วนะ แค่เม็ดนี้ก็ใหญ่แล้วนะ
ลูกใหญ่เนื้อแยะ
อือ
นี่ห่างเลย
อ่า
ยังเรียนหามอยู่
อืมยังมีกรอบอยู่
อืม
ยังส่งไม่เต็มที่
เนี่ยเต็มที่แล้วตรงเนี้ยอันเนี้ยนิ่มปอดแปดเลยเนี่ย
อืม
มันส่งอย่างยัง
เนี่ยกินตรงที่นิ่มเนี่ยอร่อย
อือหือ
ก็อร่อยกว่าเมื่อคืนซึ่ง
เนี่ยกินกินไปแล้วไง
อืมปอดแปดเลยนั่นแหละ
อือหือ
นี่ครับเนื้อเป็นก้อนเลยลูกมันใหญ่
ดูเนี่ยอีลวงใครไม่กิน
มีความมันมีความมัน
เนี่ยดูเม็ดมันเนี่ยไม่ได้เดียว
เนี่ย
เป็นนิดเดียว
กินอีลวงคุ้มมันเนื้อแบบอือหือ
จะเนื้อ เนื้อแจงจริงลวงเนี่ย โอ้โหเนื้อเป็นก้อนเลยครับดูเนี่ย
อืม
เนี่ยดู
ผมบอกเลยว่าไอ้ไอ้ไอ้เม็ดเดียวกินคนเดียวก็เหนื่อยนะ
อืม
มันใหญ่จริง ลูกนี้ใหญ่จริง
อร่อยไปมากเลยลงผม
ถ้ากินพูนึงเนี่ยกินพูนึงนี่นี่อิ่มเลยนะวันคืนนี้นะ
อืม
เพราะลูกมันใหญ่จริงแล้วก็ ไม่ได้สวบไม่ได้เลยเลยนะ ไม่ได้เป็นรสชาติไอโบเคนะ
อืม
คือรสชาติปกติของอีลวงแหละ
โคตรอร่อยนะ
อร่อย เขาจะมี texture อะไรครับเห็นไหม มีความความมันแทรกเนื้อมันกินแล้วคนจะรู้สึกมันๆนะ เห็นไหมเนี่ยเนี่ยให้มองกับข่าวเห็นมือออกไหมเห็นไหม
อืม
ถ้าเป็นเนื้อก็เป็นเนื้อลายอ่ะนะแต่อันนี้ทุเรียนนะครับมันมีเทคมันจะมีความมันแทรกอยู่ เคี้ยวแล้วมีความมันด้วย มีความมันด้วย
อืมเต็มปากเต็มคำ
อร่อย
อืม
หวานอร่อยเดี๋ยวจบที่หมอน
อืม
จบที่หมอนนะครับ
ทำดีเลย
ก็สรุปอย่างนี้สรุปอย่างนี้คร่าวๆก่อนทุกตัวเมื่อวานกินดีแล้ววันนี้กินดีกว่าเพราะมันสุกดีสุกมากกว่า
อืม ความหวานมันเข้มข้นขึ้นแยะ
อ่าความหวานมันขึ้นขึ้นขึ้นนะครับมันไม่ได้ลงนะมันมันกำลังขึ้นจุดพีคของมันอยู่นะครับแต่หมอนมา หมอนที่สวนนะครับ
อืมหอมนี่ไปเลย
หมอนนี้ครับนี่หมอนหมอนก็คือหมอนนะ
อืม
และระยะที่ทุกคนอยากกิน
เนี่ยสี่
นี่ นะขอเนื้อมา
ไก่ฉีกไก่
อื้อ
เนื้อจะอร่อย
ฉีก
หือ
เนื้อนี่ก็เรียกเนื้อไก่ฉีกนะ
ไก่ฉีก
โคตรอร่อยเลยอ่ะ
อร่อย
สวนเองแม่งแต่แม่งโคตรอร่อยจริง
อืมนี่ นี่เนื้อไก่ฉีกอ่ะ
แล้วไก่ฉีก
เรียกว่าไงฉีกให้ดูเลย
อ่ะ โคตรอร่อยเลย
อืม
โคตรอร่อยเลย
ต้องพูดถึงเลย หวาน นุ่มเลยเนี่ย เหนียวนึบไปนั่นน่ะ
หมอนอร่อยจริง
อืม อืม
คนเคยกินหมอนรู้อยู่แล้วเนาะหมอนอร่อยอ่ะหมอน
หวานเข้ม แล้วหวานหวานเข้มเลยเนาะ
หมอนระยะคนกิน
หวานจัด
ระยะระยะพิมพ์นิยมอ่ะ
อืม
เนี่ยดูไก่ฉีก
อืม
ระยะไก่ฉีกของหมอนอ่ะ ระยะพิมพ์นิยม
อืม
หมอนนะครับ หมอนนะคนชอบคิดว่าพันนู้นพันนี้หวานเนาะแต่ผมบอกทุกคนนะครับถ้าคุณกินหมอนที่
อืม
สุกในปินหรืออะไรเงี้ยหมอนมันหวานโคตรๆพอถึงถึงมันหวานโคตรๆเลยนะ
หวานที่เปอร์เซ็นต์ถึงถึงอ่ะ ที่มันแก่จัดอ่ะมันหวานไม่แพ้สายพันธุ์อื่นนะฮะ
อืมมันหวานโคตรๆเลยแบบ หมอนเนี่ยถ้ามันกินระยะถูกต้องมันจริงๆนะโหเสด็จเลยบอกได้เลยความหวานเนี่ย แต่ส่วนใหญ่เราไปกินระยะลงอะ
อืม
แล้วตัดลงแบบตัดปุ๊บแล้วก็ไปไปขายตามเนี่ยแยกๆไปเป็นแปลงสามสิบสองเปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ยแต่ถ้าแบบคนสวนนี่เขาทำจริงๆแล้วเขาเขาแขวนถึงอะ
อืม
โอ้โหมันทุเรียน หมอนทองนี่สวรรค์เลยทำบอกได้เลย อร่อย
เนาะ
อร่อยอร่อยเยอะๆก็ ถ้าเทียบความหวานนะครับ เนี่ย ต้องบอกว่าเหลืองเหลืองขมิ้นน่ะหวานจริงหวานอันนี้หวานติดคอ
นี่หวานจริง
ติดคอนะครับ
หอมหอม
ไอหลินเนี่ยหลินนี่ก็หวานสไตล์หลินเลยหวานหวานเจี๊ยบหวานแบบหวานน่าทานนะครับแล้วลองมาก็จะเป็นหมอนลูกเมื่อกี้
อืม
หมอนลูกเมื่อกี้ปุ๊บนะครับ
อืม
แล้วก็มาลองมานี้เหลืองเอ่อ ทอง ทองลิ้นจี่
ตอนจริง
ตามมาเพราะอะไรรู้ไหมครับที่ผมเอาลูกนี้สุดท้ายเพราะลูกนี้มันติดมัน
ติดมัน
เออมันมีความติดมันมันหวานมันติดมันเพราะฉะนั้น
แต่มันหวานเอาหวานกำลังดีนะอันนี้มันไม่ไม่หวานดูดานแต่หวานอร่อย
อ่าหวานกำลังดีแต่มันได้ความติดมันไง
ใช่แล้วเนื้อมันแยะ
เนี่ยได้ความติดมันมาด้วย แต่ได้ความเนื้อเยอะ นะครับเพราะฉะนั้นในสามลูกนี้นะก็จะมีเหลืองขมิ้น
นี่หวานสุดแล้วก็มาตัวนี้มีหลิน
มีหลิน แล้วก็หมอน
แล้วก็หมอน
แล้วก็ทองลิ้นจี
หวานจีแล้วมาตัวนี้
แล้วก็อีลวง
อ่าความหวานจะไล่ๆกัน
ไล่ๆกันไม่ฉีกกันมาก
อ่าแต่แต่หวานหวานหวานเจี๊ยบหวานหวานที่หวานจัดก็มีตัวนี้เออ
อันนี้หวานติดคอเลยอันนี้หวานติดคอเลย
ตัวนี้หวานหวานหวาน
นะครับอ่ะลุงหมูสรุปนิดนึงครับ
ครับ คืนนี้สี่สายพันธุ์ สี่รสชาตินะฮะรสชาติจะต่างกันนิดนิดนิดเอง มันก็ความสุกของมันก็จะไม่เท่าเทียมกัน อย่างสองลูกเนี่ยอ่าไอความสุกมันมากกว่าเขามันก็หวานเข้มขึ้นไปไอตัวนี้ก็สุก
เหลืองขมิ้นกับ
ใครจะมาแล้ว
เพิ่มขึ้นมาอีกมันก็หวานขึ้นไปอีก
ทองลิ้นจี่
แล้วก็หมอนเนี่ย
น้องเบล
เนื้อไก่ฉีกเนี่ยโอ้โหอร่อยมาก แล้วก็ตัวนี้ก็อีลวงก็หมอนเนี่ยเนื้อไก่ฉีกเหมือนกัน
อีลวง
เอ้า
ก็หวานอร่อยแต่ความหวานยังยังน้อยกว่ากว่าหมอน
แต่แต่รวมมีความมัน
ใครจะช่วย
เออ
อืมแต่อร่อยเพราะนี้ไม่ได้ความมันแล้วก็เนื้อแยะ
น้องเบล
อ่า
อาจจะไม่มีสมาธิ
แล้วหนาก็ลูกมันใหญ่
ครับ
ครับ สรุปคืนนี้ <coughs> อร่อยทุกสายพันธุ์
อืม
ต้องเอา
ถ้า
วางก่อน
ต้องการลูกเข้ากลุ่มเข้าไลน์เข้าของลุงหมูป้าตุ้ยพันธุ์ไม้ได้เลยถ้าต้องการสายพันธุ์ปลูกติดต่อมาสามเบอร์นี้ได้เลยครับเบอร์แรกศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด หก หนึ่ง สี่ ห้า เจ็ด ห้านะครับเบอร์ที่สอง ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด หก หนึ่ง สอง สี่ ศูนย์ หนึ่ง เบอร์ที่สาม ศูนย์ แปด เก้า เก้า สาม เก้า สอง หก สาม ห้า สามเบอร์ครับติดต่อมาเลยครับ
นี่ผมผมผมกินหมอนเมื่อกี้ผมยังน้ำลายผมยังละเมียดรสชาติหมอนด้วยนะ
อืม
ผมหวานเยอะจริงๆลูกนี้นะครับ เดี๋ยวพูดมากเดี๋ยวหาว่าอวยสวนตัวเองแต่เดี๋ยวผมพูดเรื่องจริง
ไม่ได้อวยครับเรื่องจริง
แต่เรื่องจริงนะครับพูดเรื่องจริงก็เราอยู่ที่สวนลุงหมูตุ้ยพันไม้ครับเราอยู่ที่จังหวัดจันทบุรีครับตำบลแก่งหางแมวอำเภอแก่งหางแมวครับสนใจลูกทุเรียนเข้ากลุ่มที่ชื่อว่า สั่งจองลูกทุเรียนสวนลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้ แต่ถ้าคุณอยากซื้อต้นคุณ inbox มาได้เลยครับหรือว่าคุณจะ add ไลน์เรามาก็ได้นะครับช่องทางไหนก็ได้ ช่องทางไหนก็ได้เดี๋ยวทางแอดมินผมก็จะตอบไปให้ครับก็มีโปรโมชั่นสั่งซื้อลงกล่องหรือคุณอยากจะซื้อหน้าสวน ส่งได้หมดครับหน้าสวนลงกล่องรถเช่าลงกรงไปรษณีย์ไปได้หลายช่องทางหรือจะมารับเองที่หน้าสวนได้เลยครับลุงหมูขอสโลแกนนิดนึงครับ
ขอโทษนะครับที่ทำให้คุณรวยขึ้นนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เอาละทุกตัววันนี้